สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมการปลูกผักกาดกวางตุ้งดอกฮ่องกงกันนะคะ ปลูกยังไงให้ดอกได้สวยขนาดนี้ ต้นอวบขนาดนี้ไปชมกันเลยค่ะ ต้นกล้าเราเพาะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครยังไม่รู้วิธีเพาะจิ้มที่ตัวไอสามารถเข้าไปชมก่อนได้เลยนะคะ จากนั้นให้เราไปพรวนดินยกร่องเตรียมไว้เลยนะคะ ขนาดร่องที่แนะนำประมาณหนึ่งกว้างประมาณหนึ่งเมตรนะคะ ก่อนปลูกเราจะโรยด้วยปุ๋ยหมักนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ขี้ไก่ขี้วัวผสมกันก็ได้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ไปโรยบนร่องที่เราเตรียมไว้นะคะ ขั้นตอนนี้เราจะทำตอนเช้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาปลูกเราจะมาปลูกกันตอนเย็นนะคะ ก่อนปลูกเหมือนเดิมนะคะ ต้องรดน้ำก่อนค่ะ เตรียมต้นกล้าเสร็จแล้วค่ะ ไปปลูกกันเลย ระยะปลูกประมาณหนึ่งคืบนะคะ เพราะว่าต้นของมันจะได้โต จะได้แตกแขนงเยอะนะคะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ ให้ผักได้โดนน้ำค้าง เดี๋ยวตอนเช้าเราจะมากางสเลนกัน ก่อนลงมือกางสเลนนะคะ อย่าลืมรดน้ำด้วยนะ การให้น้ำก็จะให้เช้ากับเย็นนะคะ อย่าให้ขาดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้องขออนุญาตพักไปทานอาหารเช้าก่อนนะคะ ครบสามวันแล้วค่ะ เอาผ้าสเลนออกได้เลยค่ะ ผ่านไปแล้วหกวันนะคะ ใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 ค่ะ จะหว่านตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องรดน้ำเยอะๆนะคะ เคล็ดที่ไม่ลับที่ทำให้ผักของเราโตเร็ว รสชาติอร่อย กรอบนะคะ เอาไปใช้ได้ค่ะ ใช้น้ำปุ๋ยหมัก ทำเองก็ได้ค่ะ หรือว่าจะซื้อก็ได้ค่ะ เอามารดตอนผักอายุประมาณ สิบ วันนะคะ สิบถึงสิบสอง วันประมาณนี้ค่ะ อย่าให้เยอะกว่านี้ ถ้าเยอะกว่านี้ผักของเราก็จะแข็ง ต้นขนาดประมาณนี้นะคะ รดน้ำปุ๋ยหมักได้เลยค่ะ จัดไป เริ่มมีดอก เริ่มเห็นตุ่มดอกแล้วนะคะ ระยะนี้จะตื่นเต้นนิดนึงค่ะ ความเปลี่ยนแปลงเขาจะเร็วมาก บางต้นก็จะมีดอกแล้วนะคะ ครบ ยี่สิบ วันแล้วค่ะ เก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะ การเก็บเกี่ยวจะมีสองแบบค่ะ แบบที่หนึ่งคือการถอนแบบนี้ค่ะ ถ้าเราขายส่งเราจะถอนแบบนี้นะคะ เพราะว่าน้ำหนักมันจะได้เยอะค่ะ แบบที่สองคือการเด็ดเฉพาะยอด แบบนี้จะเน้นการขายเองค่ะ ทำเป็นกำขายนะคะ การเด็ดยอดเนี่ย ต้นมันจะแตกอีกค่ะ เราจะเก็บเกี่ยวได้หลายครั้งค่ะ ขึ้นอยู่กับการดูแลนะคะ
หญิงฝากกด subscribe ด้วยนะครับ